ครับถ้าคุยเรื่องของอุบัติเหตุทางถนนกับพี่น้องครับ มันมี อุบัติเหตุที่เกิดอยู่อย่างต่อเนื่องแล้วก็มีให้เห็นอยู่เสมอนะครับ ในไล่ๆเคสที่เกิดขึ้นไล่ๆกรณีที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดตรังเรานะครับ จากการสรุปของ ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดตรังนะครับในการสรุปประเมินแต่ละเดือนแต่ละครั้งในการประชุมนะครับก็จะนำ ข้อมูลอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในทุกอำเภอของจังหวัดตรัง มาสรุปแล้วก็พูดคุยตลอดทางวิเคราะห์ในการเกิดอุบัติเหตุนะครับไม่ใช่วิเคราะห์เฉพาะข้อมูลพี่น้องลงไปเล่ในสถานที่เกิดเหตุโดยเฉพาะอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นอุบัติเหตุใหญ่ๆครับ ก็นี้ก็เลยมีข้อคิดมีข้อเตือนใจที่จะบอกกับพี่น้องท่านผู้ฟังนะครับ นะโดยเฉพาะตอนนี้จะคุยถึง เรื่องของการ ใช้รถใช้ถนนโดยเฉพาะ การทิ้งระยะห่างในการขับรถพี่น้องครับ นะเราก็คงจะเห็นในกรณีอาจจะเกิดขึ้นกับตัวเองหรือแม้แต่คนอื่นนะครับนะเวลาเราพบบนท้องถนนครับ ขับรถชี้ติดขับรถในระยะกระชั้นชิดนะครับกรณีปกรณี คันข้างหน้านี่ครับเขาหยุดกระทันหัน เขาเบรกกระทันหันนะครับก็จะทำให้รถคันข้างหลังนี่ครับก็เกิดการเสียการทรงตัวนะครับ โดยเฉพาะถ้าเราขับขี่รถเครื่องตามหลังรถใหญ่ นะครับก็จะมีกรณีเนี้ยครับ นะ หยุดไม่ได้เบรกไม่ทันหรือแม้แต่การปั่นจักรยานทีบรถทีบไปลง บางคนก็ทีบรถทีบตามหลังรถใหญ่ครับ ซึ่งหลายคนบอกว่าถ้าว่าลักษณะการทีบรถทีบหรือปั่นจักรยานตามหลังรถใหญ่นี่มันออกแรงน้อย มันจะมีแรงดึงดูดจากรถยนต์หรือรถใหญ่หรือรถ10 ล้อนะครับ แต่พี่น้องก็คงจะลืมคิดว่านั่นคืออันตรายครับ นะถ้ากรณีรถใหญ่เสียหลักรถใหญ่กรุบหยุดกระทันหันนะครับ รถเล็กๆอย่างจักรยานนี่นะครับหรือรถเครื่องนะครับถ้าเราใช้ความเร็วเนี่ย เราก็ไม่สามารถที่จะหยุดได้ทัน นะครับก็จะเกิดอุบัติเหตุทำให้เราล้มหรือว่าอาจจะไปชนท้าย นะครับอาจจะนะเกิดการสูญเสียเกิดการบาดเจ็บเกิดขึ้นได้ นะ รถใหญ่ก็เช่นกันกับพี่น้องเราขับรถเก๋งเราขับรถกระบะหรือรถอื่นๆ ตามกันนะครับตามหลังกัน นะครับมันก็ต้องมีระยะห่าง นะครับระยะปลอดภัยที่สามารถหยุดรถได้บังคับรถได้นะครับในกรณีที่เกิด ข้อขัดข้องขึ้นมาก็ขอให้พี่น้องได้นึกเพื่อไว้ตลอดว่าเวลาเราขับขี่รถนะครับ นาเว้นระยะห่าง ให้พอสมควร ยิงรถเตวิ่งด้วยความเร็วก็ต้องวิ่งห่างๆกันนะครับ นะวิ่งห่างๆกัน อันนี้ก็เพื่อความปลอดภัยของทุกท่านครับ นะบอกมาด้วยความห่วงใยครับ นะจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบกสำนักงานขนส่งจังหวัดตรัง และศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดตรังครับ